เอาอีกแล้วครับทุกคนครับ เอาอีกแล้วครับทุกคนครับ เก็บกุ้งเก็บซิวครับ เฮ้ยหลุดโอ้ หลุดตรงนี้เจอฝูงปลาครับทุกคน โอ้ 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 โอ้ย โอ้หลุดอะไรเนี่ยแม่ โอ้ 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 โหดได้โหดได้เอาอีกจะบ้าได้อีกจะบ้าได้ เอาอีกจะบ้าได้โอ้ โอ้เล่นเหรอครับทุกคนบ้านนี้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เสือเก่ง The Story นะครับวันนี้สิพากันลงพื้นที่เขต ลุ่มน้ำหนองหารครับวันนี้กับทีมงาน 4 5 6 คนครับ โดย
5 6 คน
โปรโมเตอร์ใหญ่คือช่างยุครับวันนี้มีการแจกแถมเกี่ยวกับเหยื่อเพิ่นนะครับเนาะ sinking ดับแนวครับผมวันนี้รอชมครับดับแนวสีดับแนวหรือว่า
คนที่ดับ
คนสีดับครับทุกคน นี่ครับหน้าโรงพยาบาลสกลนครครับผม
อ๋อขีม
นี่ครับมิเตอร์เซียนครับผมเหยื่อได้ครับผมมันยังได้เซียนคนนะครับประมาณนี้แหละครับ
เซียนคนฮะ ตกปลอกเทียบ เอาเครื่องมาแล้วเรือได้สะ
เหลือเขาล็อก
เครื่องมาเพื่อเรือล็อก
ซ้ำกันซะ
มีค่าเท่ากับอีก ครบเซตตัวแล้วตัวนี้
มีงูแล้วได้ว่าเฮานี่ฟังเสียงคลิกดู สุดยอดครับมูลหวานขนาดเอาเบอร์ฟังเสียงคลิกดู โอ้สุดยอด ยี่ห้อยังไง
เป็นฟอร์ดครับ
ว่าคือบ่เคยได้ยินเนาะ
น้องเอ็น
เครื่องเราอะคัก รถวะรถเกียร์วะ ของเรา
มีเกียร์สโลว์อยู่บนนี้ ตอนนี้ได้เรือแล้วครับทุกคนกำลังประกอบอาวุธกันครับ
เมื่อวานพ่อไปตื้อ บ่ได้ห่วงบ่ตัวนี้ฮะ เสียบข่อยเข้าไปปั๊บเลย
โอ้พอดี มิดลำ
กำลังประกอบอาวุธ
เอาเท่าละเครื่องเหมือนเบิดจังตื้อนี่ เอาเท่าละเครื่อง อ๋อโอ้ยยังซะเนาะ พอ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  พอพอพอ
แผ่นเพิ่นได้หัน
มันต้องแบบนี้เลย คำเมนมีทิปเข้าไปแล้วสตัวจะไปเฮยบ่ต้องโทรหาเฮาก็ได้บัดนี้ค่ะ
เพราะว่าเขา เอาแมคโครเข้าไปแล้ว
อันนั้นเก่งเอาไปฟักคุณหน่อย เอามาจอดจะบ้องนี้เนาะครับเนาะ ได้บ้านี้ฮะ
ครับตอนนี้ครับทีมงานของเรากำลังทยอยกันเก็บเครื่องของแล้วก็ได้เรือกันเรียบร้อยนะครับเนาะจากนี้เราก็สิพากันออก สนามทดสอบนะครับ ทดสอบทั้งเหยื่อใหม่ทั้งคันใหม่แล้วก็คนใหม่นะครับทุกคน นี่ครับสายเมาฟิชชิ่ง เป็นคนนำเรือออกนะครับตอนนี้กำลังท่อผ้า หนองกระจับ
ใส่บอกว่าปูนาฮี
หนองพักตบนะครับ เดี๋ยวเพิ่งก็เปลี่ยน ซื้อโปรใหม่แล้วครับผมจากสายเมาฟิชซิ่งก็ อาจจะไป
เฮ้ยคือของค่อยเลย
ทำนองแบบ
คือของค่อยเลย
สาย XX เนี่ยจังน้อยครับผม
ตีเล่นๆไว้เพื่อมีตู
เอาละครับมาละครับ
ชี้ไว้บัดนี้เกือบกล้องไว้
ชื่อไว้ครับ นี่ครับทุกคนแต้มแรกของเสาร์นี้ครับ
แต่เพิ่นบ่จักแล้วอันแต่เพิ่นถามหาแต่สีเขียวกับสีแต่เพิ่นถามหาแต่สีเหลืองกับสีอะไรแต่เพิ่นหาตัว
บอ
สีเหลืองกับเขียว เพาะซาซา
ถ้าน้ำคุณนะแม่น ยอมรับเลยสีใสถ้าน้ำคุณเท่าไหร่
เอาละครับพี่ตีนะพี่ บอลมันพี่ หังมัน กินก้อนร่อนแก้นครับกินก้อนร่อนแก้น
ต้องให้ปูเพิ่นเอาสักกันได้เพราะว่าเพิ่นลงเทื่อได้ลงเทื่อนึง
แม่น
เอาปูขี้กระตือ
ป้าเป็นปีแล้วมันตีเบ็ด
เอามันปูขี้กระตือไปแล้วของฮะอะไรก็ได้
เอาตัวใดก็ได้
เพิ่นอยากเล่นไส้ใหญ่เลยนะ เบย
เอา
ว้าวเฮ้ยคิดคิวครับทุกคน โอ้โห ใส่ดีสวยพี่น้อง โอ้กินทีหลังดังกว่าครับ
สีใสครับสีใส
สีใส โอ้ สีใครสีมันครับโอ้ โชว์กล้องแน่โชว์กล้องแน่ สุดยอดครับนี่ครับใส่เกือบ8 ขีดครับผม
ยังบ่เห็นหน้าปลาเลยลงสามคนหมดในลำเดียว ปลาบ่จักว่าทางชิไปแล้วไปทางไหน
โอ้
อุ้ย
ก็โดน
อุ้ย มาแล้ว
เริ่มสวยขึ้นสวยขึ้นแล้วไซส์มัน
บอกนึกว่าสวยขึ้นสวยขึ้นอากาศ
อากาศ มันยังบ่ทันได้กัดซัก
ไม่เราคือเอาเนี่ยหดลงหดลง
<laughs> เดี๋ยวมรณะอีก
บอกเขาอยากได้เอ็นซีตัวนั้นนะมันออกจากฟ้าฟ้านิดๆนะ
อ๋อ
ออกจากฟ้าฟ้านิดๆน่ะ ที่คอยตีอาทิตย์ก่อนน่ะ ที่มันกินดีๆอ่ะ
เรือลำใหญ่ถึงหัว
นี่ต้องป่าหน่อยเด็กเซียวเนี่ยเอาไปเอามา
บ่มีบ่
จะลองกินของเขาปกติคนจะกินสี่ตุ้มนะ
ลงไปฮอตพุ่นเซิร์ฟมีแต่สาวทุ่งอย่างเดียวนะ รุ่นเขียวอึมลืม
โอ้ย
โอ้เห็นรถ
โอ้ยข่าวแวดรถ ค่าแหน่เอ็กค่าแหน่
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้โบ
โอ้
เดี๋ยวนี้โบ
โหครับ
เดี๋ยวนี้โบ โอ้โห โดน
โอ้ย โอ้ยเหลืองอึมลืม
โอ้เต็มปากเต็มคำ สีเหลืองครับสีเหลือง โอเคเลยครับ
โอ้ยครับรุ่นนี้
ตกปุ๊บปั๊บกินปุ๊บปั๊บ
โอ้ยครับรุ่นนี้
เปิดกล้องเลยไปนะเปิดกล้องเลยไป
โอ้ยครับรุ่นนี้ เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอายำ
ขันตกปุ๊บกี่ปั๊บนี่ต้องตัวใหญ่ได้เนาะ
แม่นตกปั๊บกินปุ๊บ
ง่ายครับ
ผู้ด่าบึ้งไผ่ตาต้าผู้ด่าโอ้ยไซโล้
โอ้ โอ
โอ้
โอ้
ปลาอัน
โอ้ เฮ้ย
ปลาลงฝูงเขาเอิ้นว่าปลาลงฝูงนี่
โอ้ย สุดยอดครับทุกคน
สียังวะสียังวะ
เฮ้ยสีทองสีทองเฮ้ย
ดับแนวสีทองอีกแล้ว
ติ๊กกิ้ว
เต็มปากเต็มคำบุรุษนะเก่งไงค่อยยกขึ้นมาด้วยเดี๋ยวนี้ฮะ ถึงขึ้นมาเลย
สุดยอดครับผม
จัดมาเด็ดจัดมาเด็ด
ดับแนวสายหี
ดับแนว
<laughs> ดับแนวสไตล์ซิงกิ้งนะครับดับแนวนะครับช่างยุ สุดยอดสุดยอด โอ้ยสาวเมื่อยก่อนบ้านนี่
ถึงตัวถึงตัวแล้วแม่
<laughs> เรียบร้อยครับเรือตายกลางหนองหานพี่น้อง เรียบร้อย เครื่องน็อกครับผม
เรื่องกระจายยัง บอกเดี๋ยวสู้เขาแล้วกัน
ครับทุกคนตอนนี้ต้องสละเรือนะครับ สละเรือครับ
เอามาเขาเบิ้ลเรื่องกุญแจมีเล็กตัวกันเลย
ฮะ
เอามาเขาเบิ้ลเรื่องกุญแจ
ตัวนี้เรือ เจ้าของซิงกิ้งดับแนวครับผม เรือกระดับแนวคือกันครับ <laughs> ตอนนี้อยู่กลางหนองหานครับ
ตอนนี้ดำจะสิ่งกิ้ง
ปลายังไม่มีใครได้พอ10 โตครับทุกคนเหือตายก่อนนะครับ บรรยากาศสุดยอดครับวันนี้บรรยากาศสุดยอดครับผม
ที่แล้วก็ว่า
ทะเลสาบหนองหารสกลนครนะครับเนาะช่วงนี้ ปลาก็ยังบ่ได้พอ10 โต เหือตายสิก่อน ตอนนี้ถึกลอยลำอยู่ที่กลาง ทะเลสาบหนองหานนะครับ ผม รออะไรรอเครื่องมือนะครับ นะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้กำลังรออะไรเรือสั่งจากประเทศจีนนะครับ <laughs> เราก็มาซ้อมๆกันก่อน นี่ครับ ตึงครับตึง โอ้ย
ย้อนได้เป็นน้ำซีเด
โอ้โห โอ้โห
ใสสวย
ทุกคนใสสวยครับทุกคน
เทียบเลยเอาโคตรเทียบเลย
โอ้ย โอ้ยทุกคนโอ้ย เข้าจมูกพอดีครับทุกคน ฟับว้าว โอ้โห
จับว่าดีรออยู่แถว มีตัวคิงรออยู่
สุดยอดครับสุดยอด
ตัวตึงก็ต้องมีตัวเล็ก
<laughs> ของคู่กันด้วย
เทปนี้มีเสียงเนี่ยป่ะนี่
โอ้โหโย่ ฝูงก็ฝูงใหญ่ เจอฝูงใหญ่ไหม
โอ้โห ยังเลี้ยวมามาบอยู่ตัวเหยื่อ
ฮะโอ้ โอ้พญามันเฮ้ย
ยอดสุดยอด
โอ้
ให้รูปนะโอ้โทรศัพท์ไก่พูดเลย
คู่ มัน
โทรศัพท์อยู่ไก่เฮ้ยอยู่คือท้ายขาน้ำอยู่เมื่อกี้นี่ อ้าว ที่ยักษ์ไปไหนวะวันนี้วะ กูท้ายวะจะไหลแล้วรูปกันเลย
ครับโอ้ยมาแล้วมาแล้วใส่โอ้ พญามันครับ
เพนซิลเพนซิล
พญาเพนซิลครับ โอ้เหลืองอลามครับผม จะหลุดหรือไม่หลุดนะครับโอ้ โอ้
เพนซิล
โอ้
เพนซิลแค่ดับแนว
โอ้โอ้ สุดยอดสุดยอด นี่ครับเพนซิลดับแนวนะครับ แต่ที่สำคัญครับตอนนี้เหือตายอีกแล้วครับทุกคน สิได้ปลาใหญ่สำเร็จกับบ่อยากไหวแล้วบ่มีเหือเมื่อแล้วมันนี่ กินมือซะเนาะ
ว้า ระดับนี้แล้ว
โอ้สุดยอดครับผม
เดินทาง
ปลาโลมาบ่มากัดบ่วะ ครับทุกคนครับตอนนี้เวลาประมาณ 5:30ครับทุกคน ตอนนี้เฮาก็ยังอยู่กลางหนองหานอยู่เนาะนี่คือ เกาะดอนสวรรค์ครับ เกาะดอนสวรรค์ ในทะเลสาบหนองหานของจังหวัดสกลนครของเราเนาะครับเนาะก็มีเป็นร้อยๆเกาะครับ มีเกาะเดียวนะครับ ที่เกาะใหญ่ที่สุดครับที่เป็นข้างในจะมีวัดเก่าแก่นะครับเนาะ มีวัดโบราณนะครับ มีพระมีเจดีย์ครับทุกคน ชาวบ้านในละแวกนี้ก็หรือว่าไทยอื่น ไทยไก่นะครับเนาะเดินผ่านทางมากอะ เดินทางผ่านมาก็จะได้มาแวะครับ มาขอโชคขอลาภเนาะ นี่คือเกาะดอนสวรรค์แห่งตำนานนะครับเนาะ ลุ่มน้ำหนองหานของชาวจังหวัดสกลนครของเราครับ ช่วงนี้4 โมง 5 โมงครับเรือก็ยังมีวิ่งอยู่ครับ ทุกคน เรือใหญ่
อีกแล้วมันฮ้อน